ก็มีแต่คันสวยๆ มีการคำนวณให้ว่าเราจ่ายไหวไหมอะไรยังไง ชื่อแพรวดีศรีศาสตร์ค่ะ ชื่อเล่นแพรว ทำพนักงานโรงงานค่ะ อิเล็กทรอนิกส์
อ่ะแล้ววันนี้ครับมาออกรถอะไรไปฮะ
วีออสค่ะ
ไปเจอ Vios คันนี้จากที่ไหนครับ
ก็เข้าไปดูในเพจกับพี่เขาก็เลยพากันดูรถแล้วคันไหนอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวทักแชทไปอะไรไปอย่างเงี้ย พี่เขาก็พามาดูอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาดูนะคะ
ตอนที่เราดูรถจากที่น้องเอเชียส่งให้ใน Facebook ก่อนนะครับ พอมาเจอคันจริงแล้วมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็สวยค่ะ ก็มีแต่คันสวยๆ
เรามีปัญหาเครดิตหรือมีอะไรไหมฮะที่แบบรู้สึกว่ามันน่าจะยากไหม
มีค่ะ มีปัญหา น่าจะยากค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงฮะ
ก็เขาคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเราจะใช้จ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีการคำนวณให้ว่าเราจ่ายไหวไหมอะไรยังไง ก็โอเคค่ะ เพราะว่าอันไหนรุ่นไหนแบบเนี้ยค่ะได้อะไรเงี้ย
การบริการเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
การบริการดีค่ะ น้องเขาใส่ใจดี ก็เวลากงเวลากลับอย่างนี้เขาก็หารถหาอะไรให้ น้องน่ารัก
ครับ เราวางแผนว่าจะใช้ชีวิตกับรถคันนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ขับไปทำงานค่ะ ขับไปเที่ยวขับไปไหนบ้าง ที่อยากไปที่แรกเหรอคะ ก็จะเป็นทะเลหรือเปล่า
อ่ะอยากให้พูดถึงคนที่อยากได้รถมือสองสักคันหนึ่งครับฝากอะไรถึงเขาไปหน่อยฮะ
ถ้าอยากได้ก็สนใจก็เข้ามาดูเต็นท์นี้ก็ได้ค่ะ ก็มีแต่สวยๆ แล้วก็น้องก็น่ารักบริการดีค่ะ ยังไงถ้าเราส่งไม่ไหวเขาก็จะคำนวณให้เรา ว่าอะไรยังไงรุ่นไหนอย่างเงี้ยค่ะ เยี่ยมค่ะ